เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้ค่ะรายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรพาคุณผู้ฟังไปกันที่ธนาฟาร์มนะคะพูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคเคล็ดลับในการปลูกไม้ผลไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูและผลไม้ตามฤดูกาลด้วย คุณผู้ฟังอยู่กับคุณตาค่ะคุณอรพันธ์กิจสะสมและคุณกฤษนพันธ์มหาพรชัยกุลเจ้าของสวนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีคุณตาและคุณกฤษนะคะถามถึงที่มาของที่ฟาร์มก่อนค่ะธนาฟาร์มเกิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้างกับเรื่องราวของการทำการเกษตร
สมัยก่อนนะคะ เราสองคนทำงานในบริษัทเราเป็นวิศวกรใช่ไหมคะ แล้วพอดีคุณกิตเนี่ยเขาจะชอบซื้อผลไม้ก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะมาไหว้พระทุกวันพระ พอดีว่าช่วงวันหยุดเราก็กลับไปที่บ้านบ้านตาเนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็เห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยกำลังตัดกล้วยน้ำว้ามากองเรียงกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็สงสัยโอ้โหผลไม้ที่เราอยู่ในกรุงเทพที่เราต้องซื้อมาไหว้พระทุกวันพระเนี่ย แต่เรากลับหาได้เต็มสวนของบ้านเราในช่วงวันหยุดที่เรากลับมาเราก็เลยเห็นมูลค่าของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มไปติดต่อร้านผลไม้ร้านของไหว้ในกรุงเทพในแถวแถวสมุทรปราการที่เราทำงานอยู่อะค่ะ แล้วก็เริ่มแบบรับของพ่อของแม่เอาไปส่งค่ะ หลังจากนั้นก็เลยเริ่มแบบมีออเดอร์สั่งเข้ามาทุกวันพระวันโกนนะคะแล้วก็เลยเริ่มเราก็เลยเริ่มมาขยายตลาดให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะเขาช่วยกันปลูกให้พอหลังจากนั้นก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนเป็นระดับแบบโรงงานแล้วก็ระดับ
อ๋อ
modern trade อะไรอย่างเงี้ยที่เขาติดต่อเราเข้ามาค่ะ เราก็เลยเริ่มมาปลูกเป็นฟาร์มที่ใหญ่ขึ้นของเราอะค่ะ
อ๋อช่วงแรกนี่คือเรารับซื้อก่อนรับซื้อกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
เป็น ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยจำนวนความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบวกกับเราทำการตลาดด้วยคุณภาพสินค้าของเราด้วยสินค้าการเกษตรของเราในที่สุดก็มาปลูกเองเลยเป็นฟาร์มเกิดเป็นธนาฟาร์มขึ้นมาพืชชนิดแรกค่ะพืชชนิดแรกพืชผลชนิดแรกเลยที่เราปลูกเริ่มจากอะไรก่อน
ใช่ กล้วยน้ำว้าค่ะ
ค่ะสายพันธุ์ที่เลือกมาปลูกค่ะในพื้นที่อยู่ที่หนองเสือใช่ไหมคะปทุมธานี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นพื้นบ้านหลักๆก็จะมีมะลิอ่องกับกาบขาวค่ะ
มะลิอ่องกับกาบขาวพันธุ์มะลิอ่องอะค่ะจุดเด่นของพืชชนิดนี้ค่ะมีอะไรบ้างแล้วก็กาบขาวด้วยทำไมคุณตากับคุณกฤษถึงตัดสินใจเลือกที่จะปลูกสายพันธุ์มะลิอ่องแล้วก็กาบขาวในพื้นที่หนองเสือจังหวัดปทุมธานี
อ๋อครับอันนี้ผมขออนุญาตตอบนะครับมะลิอ่องจุดเด่นของเขาทั้งคู่เลยคือไส้เหลืองครับ หวาน
ลูก
ลูกจะกลม
คือไส้เหลืองเนี่ยสวยเลยแล้วก็ลูกกลมขนาดสวยงาม
ครับ ไส้เนี่ย ใช่ครับไส้เหลืองเนี่ยมันจะทำให้ทำขนมหรือว่าทานได้อร่อยขึ้นครับผมมันจะเขาเรียกว่ามันจะมีน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นไส้ขาวมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ค่ะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยให้สังเกตถ้าเกิดเป็นไส้เหลืองเนี่ยจะมีความหวานทำขนมนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วเนี่ยจะหวานรสชาติดีค่ะ
ง่ายขึ้นครับผม
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยครับเพราะว่าบางที่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเอากาบขาวไปปลูกอาจจะเป็นไส้ขาวก็ได้ มัน
อืม
กับพื้นที่และก็การดูแลรักษาด้วยครับผม
ค่ะอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ดินอยู่ที่สภาพอากาศการบำรุงดูแลรักษาของเกษตรกรด้วยแต่ว่าพอเลือกมะลิอ่องมากับกาบขาวใช่ไหมคะ
ใช่ ครับโอกาสที่จะเป็นไส้เหลืองเนี่ยมีสูงมาก
ค่ะ
2,000เนี่ยคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไส้เหลืองได้เยอะมาก
ในที่สุดก็เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ก็คือไส้เหลืองแล้วก็มีรสชาติดีปลูกในส่วนของมะลิอ่องแล้วก็กาบขาวหลังจากนั้นค่ะช่วงที่มาปลูกช่วงแรกเนี่ยแน่นอนเราทำงานเป็นวิศวกรมาก่อนทำงานประจำมาก่อนพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรกับการลงมือทำจริงๆอะค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างอะช่วงแรก
คือก็ต้องเรียกว่ากับดักเกษตรเนาะเราไม่มีความรู้อยู่แล้วก็คือแบบเหมือนกับเรียกกับดักเกษตรที่เราแบบต้องมาเจอทั้งเรื่องสภาพภูมิอากาศเรื่องความรู้ในการทำการเกษตรที่จะต้องรู้จักกับต้นพืชหรือว่า ลักษณะโดยเฉพาะของพืชนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะไม่ชอบแฉะไม่ชอบแฉะไม่ชอบชื้นหรือว่าอย่างสภาพดินฟ้าอากาศอย่างเช่นลมฝนมาถ้าเกิด พายุมากๆอย่างเงี้ยกล้วยแล้วก็จะหักพังเสียหายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พวกโรคพืชหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ต้องใช้ความใส่ใจต้องหาวิธีมาแก้ไขป้องกันกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โดยที่เราก็จะขอความรู้จากพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่เราเขาเป็นชาวสวนอยู่แล้ว
ตอนแรกเลยนะครับเจอในส่วนของหนอนกอ
หนอนกออืม
ที่อยู่ในกอต้นนะครับต้นกำลังสูงเลยปลูกประมาณได้เดือน2เดือนแล้วก็มือใหม่ไฟแรงเราคิดว่าเราทำได้เราสบายสบายมากเลยเราก็ปลูกไปปกติ นะครับก็พบว่า ต้นมันแห้งตายเหี่ยวตายสุดท้ายแล้วมันมีหนอนอยู่ตรงกอครับ
อืม
ตรงส่วนนี้คือเขาจะแก้ด้วยการที่เคลียร์ดินให้ดีก่อนนะครับก็คือต้องเตรียมดินให้ดีก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็บอกให้เตรียมดินให้ดีก่อนแต่เรารีบปลูกเป็นไป
อ๋อ คือดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดช่วงแรกเลยนะคะถ้าเตรียมดินดีศัตรูพืชหรือว่าโรคและแมลงเนี่ยก็จะเข้ามาทำลายพืชพันธุ์เราน้อยที่สุดคุณพ่อคุณแม่แนะนำว่าให้เตรียมดินให้ดีตอนนั้นเราเจอหนอนกอเนาะพอพูดถึงกล้วยน้ำว้าหลายคนอาจจะคิดว่าก็ปลูกไม่ยากทั่วไปแต่จริงๆแล้วพอเราทำในเชิงพาณิชย์ทำในด้านการเกษตรที่จะต้องขายผลิตผลจำนวนมากแล้วเนี่ยมันก็มักจะเจอทั้งเรื่องของโรคแล้วก็แมลงด้วยพอขยับมาที่พืชชนิดไหนต่อคะปลูกกล้วยน้ำว้าเรียบร้อยละ 2,000 นี้เป็นที่นิยมแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดี แน่นอนละเนื่องจากว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นทางคุณกฤษและคุณตาปลูกตัวไหนต่อคะ
กล้วยหอมทองค่ะเราไปขายกล้วยน้ำว้าหรือว่าไปวันพระวันโกนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลูกค้าก็ถามไม่มีกล้วยหอมทองมาด้วยเหรอแล้วกล้วยหอมทองเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่ใช้ในช่วงเทศกาลไหว้
ใหญ่ๆ
ตรุษจีนเชงเม้งศาสตร์จีนอย่างนี้เยอะมากๆค่ะตลาดโมเดิร์นเทรดที่วางในเซเว่นเป็นลูกเดี่ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยลูกค้าก็เลยติดต่อเข้ามาพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเรามีตลาดรองรับเราก็เลยเริ่มปลูกเองแล้วก็มีส่งเสริมลูกไร่ปลูกด้วยอะค่ะ
พอเราปลูกกล้วยน้ำว้าประสบความสำเร็จลูกค้าถามหากล้วยหอมทองแล้วก็ปลูกกล้วยหอมทองพอจำนวนปริมาณการต้องการของลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยเริ่มที่จะมีลูกฟาร์มใช่ไหมคะจะมีเครือข่ายของเราเริ่มมาส่ง
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ตัวของเราฟาร์มเองก็ปลูกประมาณเกือบ100 ไร่ก็คือประมาณสักหลายหมื่นต้นนะคะใน
โอ้
แต่ละปีอะค่ะ
ในแต่ละปีธนาฟาร์มเนี่ยปลูกกล้วยหอมทองประมาณ10,000ต้นหรือว่าประมาณ100ไร่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วกล้วยน้ำว้าล่ะคะกี่ไร่
กล้วยน้ำว้าก็จะมีประมาณเกือบ50 ไร่ค่ะที่เป็นส่วนขอ้งเราแต่ว่าก็จะมีเครือข่ายที่ลูกสวนหรือลูกไร่เขาติดต่อเข้ามาเนี่ยมีอยู่ในเครือข่ายของเราน่าจะประมาณ500
โอ
ถึง 1,000 ไร่
กล้วยน้ำว้าของเราเนี่ยประมาณ50ไร่แต่ว่ามีเครือข่ายเข้ามาอีกตอนนี้ก็เพิ่มมากขึ้นตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดรวมของเรากับลูกข่ายของเราด้วยแล้ว
ใช่ค่ะ 500 ไร่ได้ตัวกล้วย
โอ้ ถือว่าเป็นปริมาณของการผลิตที่สูงมากเลยนะคะ500ไร่กล้วยหอมอีกประมาณ100ไร่นี่คือ2ชนิดพืชผลที่เราปลูกอยู่ที่ขึ้นชื่อของธนาฟาร์มเลยพอจำนวนการผลิตที่มากแบบนี้ค่ะเรามีหลักในการบริหารจัดการอย่างไรบ้างทั้งในส่วนของฟาร์มเราเองที่จะต้องคงมาตรฐานด้วยแล้วก็ลูกข่ายลูกฟาร์มเราด้วยอะค่ะ
คุณภาพเลยค่ะต้องเน้นที่คุณภาพที่ดีอะค่ะตามที่ตลาดต้องการแล้วก็เรื่องปลอดสารพิษ
อันนี้สำคัญ
ความปลอดภัยค่ะกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยที่จะใช้สารเคมีเท่าไหร่อยู่แล้วอะค่ะเราก็เลย เหมือนสามารถที่จะ ควบคุมเรื่องการใช้สารเคมีให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้เราก็จะมีตัวแกปหรือว่า GAP ของเราทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าด้วยอะค่ะ
ของเกษตรของเกษตรอำเภอ
ค่ะเรื่องของการเป็นอินทรีย์ปลอดสารพิษตอนนี้ราคาจำหน่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยเราจะขายแบบชั่งเครือชั่งทั้งเครือเลยค่ะ
กิโลกรัมละ 8-10 บาทใช่ไหมคะกล้วยน้ำว้า
ใช่ค่ะ
ชั่งทั้งเครือเลยตอนนี้เป็นขาลงของกล้วยน้ำว้า
ใช่ค่ะในปกติเนี่ยมันจะมีช่วงถูกช่วงแพงถูกไหมคะ
ค่ะ
ช่วงแพงเนี่ย2 ปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆเกินกิโลกรัมละ15 บาทไปจนถึงกิโลกรัมละ20เลยอะค่ะ
ปีที่แล้วนี่15-20 บาทต่อกิโลกรัม
ใช่ค่ะชั่งทั้งเครือด้วยนะคะกล้วยน้ำว้า
ชั่งทั้งเครือแต่ว่าช่วงเนี้ยพฤษภาคม 2565 นี่ก็คืออยู่ที่ประมาณ 8 บาทถึง 10 บาท ชั่งทั้งเครือ
ใช่
ด้วยสาเหตุอะไรบ้างคะทำไมช่วงนี้มันถึงได้ drop ราคาลง
ก็อาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นกลไกตามตลาดอยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดมีของแพงปุ๊บ
ค่ะ
คนก็จะนิยมปลูกกันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอนิยมปลูกกันเยอะกล้วยน้ำว้าเขาจะใช้เวลาประมาณ13เดือนให้ผลผลิตพอหลังจากนั้น13เดือนพอรุ่นที่มีการปลูกกันเยอะๆเนี่ยผลผลิตก็จะออกสู่ตลาดค่อนข้างเยอะพอผลผลิตเยอะราคามันก็จะเป็นไปตามเหมือน supply demand เนาะค่ะ
กลไก
กลไกทางการตลาดนะคะณเวลานี้ด้วยแล้วกล้วยหอมล่ะคะช่วงพฤษภาคมนี้
กล้วยหอมช่วงพฤษภาคมนี้จริงๆกล้วยหอมเนี่ยเขาจะแตกต่างจากกล้วยน้ำว้าตรงที่ว่าราคาเขาจะไม่ผันผวนเป็นปีอันนี้แจ้งเรื่องกล้วยน้ำว้าเนี่ยราคาเขาจะผันผวนเป็นแบบเป็นปีเพราะว่าเขาปลูกหนึ่งครั้งจะอยู่ได้นานหลายปีเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
ถ้าเกิดปีไหนแพงปีถัดไปเนี่ยก็เตรียมตัวจะต้องถูกเพราะว่าเกษตรกรก็จะไปคาดหวังกับราคาของความแพงตรงนั้นเขาก็จะขุดหน่อและยอดขายหน่อก็จะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
พอปีถัดไปเนี่ยพอยอดการปลูกเยอะผลผลิตออกเยอะราคาก็จะถูกแต่กล้วยหอมเนี่ยเขาจะเป็นช่วง หนึ่งครั้งที่ปลูกเนี่ยใช้เวลา8 ถึง 10 เดือนในการตัดผลผลิต
ค่ะ
แล้วจะใช้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแค่ประมาณ2ไม่เกิน
2 ถึง 3 เดือน
3 เดือนค่ะ
2-3 เดือนในการเก็บเกี่ยว
ใช่ค่ะ
7-8 เดือนนี้คือได้ผลผลิต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นคือกล้วยหอมเขาเก็บ3เดือนหมดรุ่นเขาก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นถัดไปก็คือเริ่มปลูกใหม่ไม่ได้เก็บเกี่ยวยาวนานต่อเนื่องเหมือนกล้วยน้ำว้านะคะเพราะฉะนั้นกล้วยหอมเนี่ยใน1ปีมันก็จะมีราคาผันผวนขึ้นลงขึ้นลงตามยอดการปลูกหรือว่ายอดการปลูกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะ
อืม
แต่ว่ากล้วยหอมเขาจะมีการปลูกเยอะๆมากๆเนี่ยในช่วงเดือนธันวาหมายถึงว่าที่จะให้ผลผลิตเขาเกษตรกรเขาก็จะนับช่วงเราจะนับช่วงให้ออกผลผลิตในช่วงธันวาถึงกุมภาเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าเทศกาล
ค่ะตรุษจีนอืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าตรุษจีนคือเขาก็จะมีแค่วันเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนประมาณว่ากล้วยอ่ะปลูกค่อนข้างเยอะพอหมดชุดตรุษจีนไปแล้วก็จะเริ่ม ไม่ค่อยมีเกษตรกรเปิดปลูกเพราะว่ามันจะเสี่ยงในเรื่อง
อายุรุ่นร้อน
ลมพายุที่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็พายุฤดูร้อนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ
กล้วยหอมก็จะน้อย
อืม
แล้วก็จะมีราคาอาจจะแพงหรือว่าไม่แพงอันนั้นก็ต้องอยู่กับ
กลไกตลาด
กลไกตลาดด้วยแต่อย่างปีนี้นะคะเดือนพฤษภาคมปีนี้เราก็
ค่ะ
เท่าที่เราดูก็คือราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาจากเดือนมีนาเมษาหน่อยอะค่ะเพราะว่า
อืม
เนื่องจากว่าเราโดนลมกันไปค่อนข้างเยอะส่วนตัวของธนาฟาร์มเองก็โดนนะคะ
ค่ะมีการหักคอด้วยใช่ไหมคะ
เป็นอะไรที่เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาควบคุมได้จริงๆเรื่องปัญหาเรื่องวาตภัยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะมีลมมา ต้นลำต้นเสียหายเกิดการหักคอ บางครั้งออกผลผลิตแล้วมีเครือแล้วพบกับความเสียหายเลยก็ไม่สามารถที่จะจำหน่ายต่อได้พูดถึงช่องทางในการตลาดบ้างค่ะธนาฟาร์มมีช่องทางในการทำการตลาดแหล่งรับผลผลิตของเราในส่วนไหนบ้างคะ
ของเราก็จะมีตั้งแต่หน้าร้านที่เป็นออฟไลน์ของธนาฟาร์มเนี่ยเราจะมีแบ่งเป็น2ส่วนคือออฟไลน์กับออนไลน์ก็คือเป็นออฟไลน์ก็จะเป็นร้านค้าส่งของเราแล้วก็ร้านค้าปลีกนะคะส่วนออนไลน์เนี่ยก็จะมีหน้าเพจของธนาฟาร์มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็ส่วนออนไลน์เนี่ยเราจะมีออนไลน์ค้าส่งซึ่งเราก็จะมีการทำส่งให้กับโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานแปรรูปต่างๆที่ผลิตเพื่อแปรรูปหรือเพื่อส่งออกทั้งในและก็ทั้งนอกประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ ส่งทั้งในประเทศนอกประเทศด้วยมีในส่วนของภูมิภาคอาเซียนด้วยไหมคะตลาดอาเซียน
ที่ส่งออกน่า จะเป็นโซนยุโรปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าที่ส่งไปนะคะแต่ว่าเป็นส่วนใหญ่คือเราไม่ได้ส่งแบบผลสดนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก็บรักษายากก็จะส่งเป็นแบบแปรรูปออกไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นลักษณะของการแปรรูปทั้งในส่วนของกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมด้วยนะคะวันนี้เทปแรกของรายการพูดคุยกันถึงฟาร์มนะคะธนาฟาร์มที่ปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตส่งออกใหญ่เลยอะค่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยรวมไปถึงมีลูกข่ายมีลูกสวนลูกฟาร์มมากมายหลายพื้นที่ทีเดียวแต่ว่ายังคงเน้นย้ำเรื่องของคุณภาพด้วยสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนเกษตรกรบ้างคะในเรื่องของการทำการเกษตรตลอดจนช่องทางที่จะสามารถเชื่อมโยงกับทางธนาฟาร์มได้อะค่ะเชิญทั้งสองท่านเลยค่ะ
ด้วยประสบการณ์ที่จากคนทำงานประจำแล้วก็ต้องการที่จะทำการเกษตรนะครับสิ่งแรกที่คุณควรมีเลยคือหนึ่งคือต้องศึกษาภูมิประเทศให้ดีครับ
ค่ะ
ศึกษาและน้ำให้ดีครับทางน้ำมายังไงทางดินมายังไงครับแล้วก็สภาพภูมิอากาศแถวนั้นน่ะ ศึกษาย้อนหลัง5ปี3ปีได้ยิ่งดีครับผม แล้วก็ก่อนที่จะลงปลูกกันนะครับให้ศึกษาให้ดีตรงส่วนนี้เป็นอันดับแรกอันดับที่2ก็คือศึกษาเรื่องการดูแลรักษาของพืชพันธุ์นั้นๆให้ดีครับผม
แล้วก็คือในส่วนของตาเนี่ยคือตาเป็นคนดูเรื่องการตลาดอยู่แล้วถ้าจะให้แนะนำก็คือเกษตรกรถ้าเราปลูกเพื่อขายก็ตอนนี้ก็ให้หาตลาดเอาไว้รองรับไว้ก่อน เพราะว่าผลผลิตการเกษตรเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีอายุถูกไหมคะถ้าเกิดว่า ในช่วงที่ออกผลผลิตแล้วไม่มีตลาดรองรับเนี่ยก็อาจจะทำให้ผลผลิตเราเสียหาย แล้วก็อาจจะขายไม่ได้ค่ะเพราะว่าในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างจะเจอลูกไร่หรือว่า บางส่วนที่เขาเหมือนปลูกแล้วไม่ได้หาตลาดไว้ก่อนพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วหาที่ขายยากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะและช่องทางในการติดต่อค่ะสำหรับทุกท่านที่อยากจะขอความรู้ขอคำปรึกษาพูดคุยหรือจะมาเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงด้วยกันนะคะ
ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจธนาฟาร์มก็ได้ค่ะเบอร์โทรก็มีอยู่หน้าเพจนะคะเป็นเบอร์ 0865378799 ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่สะดวกโทร อยากขอเป็นข้อมูลก็ทักในข้อความของเพจอะค่ะเข้ามาได้เลยค่ะมีแอดมินตอบอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจขอความรู้ขอคำปรึกษาพูดคุยหรือข้อมูลต่างๆเข้าไปใน Inbox Message ของเพจได้เลยนะคะที่ธนาฟาร์มกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูผลไม้ตามฤดูกาลคุณผู้ฟังพิมพ์ตามนี้เลยนะคะและที่หมายเลขโทรศัพท์ 0865378799 ค่ะ 0865378799 วันนี้เพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรนะคะขอบคุณคุณตาค่ะคุณอรพันธ์กิจสะสมและคุณกฤษนะคะคุณกฤษณพันธ์มหาพรชัยกุลค่ะเจ้าของธนาฟาร์มทั้งสองท่านเลยวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เน้นย้ำอีกครั้งนะคะธนาฟาร์มปลูกทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูผลไม้ตามฤดูกาลสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ 0865378799 0865378799 หรือเข้าไปค้นหาในหน้าแฟนเพจ Facebook ค่ะค้นหาคำว่าธนาฟาร์มกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่งกิมจูผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
เหยียบสองเท้าก้าวลงสู่ดิน เพื่อจะเก็บเกี่ยวสินทรัพย์ในดินที่มีตรงหน้า ลาวเม็ดเหงื่อเสื้อชุ่มอยู่ภายใต้ฟ้า มองพืชพันธุ์เบ่งบานเติบโตขึ้นมา กาดอื่นชื่นตารู้สึก